KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว
รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปก็นายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปก็นายเกษตร
สนับสนุนรายการโดย เอกตะวันมอเตอร์เซล จัดไฟแนนซ์ที่ดิน รถยนต์ 6 ล้อ 18 ล้อ โทร 044-268-123-4
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้ยกลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการท่องไปกับนายเกษตรครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มาในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับบ้านเปลาะปลอครับตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูความพอเพียงวิถีชีวิตความพอเพียงความเป็นอยู่อย่างพอเพียงพอมีกินพอมีใช้มีการลดรายจ่ายการเพิ่มรายได้กันอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในเลยครับตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่อันร่มเย็นนะครับ <laughs> โอ้ผมสู้แดดประเทศไทยไม่ไหวผมว่าจะหนีไปอยู่ลาวเดี๋ยวไหมฮะหรือยังไงดีเพราะธรรมชาติประเทศไทยของเราเนี่ยตัดต้นไม้กันจังเลยนะครับนี่แหละครับมันเป็นผลพวงจากที่เราตัดต้นไม้ทำลายป่านะครับตัดแล้วก็ไม่ปลูกเสริมทำให้โรคร้อนประเทศไทยเราก็เลยร้อนผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยวันที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยน่าจะประมาณ40องศาได้แล้วครับก็เลยต้องขออนุญาตคุณผู้ชมครับถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะครับ มันร้อนจริงๆอ่ะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูในเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจที่มันใหญ่นะครับไม่ใช่เป็นการปลูกผักที่เป็นสวนเป็นไร่หรือการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่มันเป็นฟาร์มแต่ผมพาคุณผู้ชมมาดูว่าวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับของชาวบ้านเปลาะปอนะครับ ตำบลดอนชมพูเนี่ยเขามีวิถีชีวิตความเป็นชนบทการอยู่ยังไงการทำความพอเพียงกันยังไงปลูกผักสวนครัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันยังไงนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับสองท่านนี้ครับแม่ท่านแรกเป็นคุณลุงผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับลุงผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมผู้ใหญ่เท่มากนะครับเนี่ยมามาดอินดี้ <laughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นเจ้าของบ้านครับลุงผู้ช่วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เอางี้ดีกว่าไหนๆผู้ใหญ่ก็มาแล้วผมอยากวิสัยทัศน์ที่เราพยายามที่จะให้ชาวบ้านในบ้านของเราเนี่ยน้อมรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผู้ใหญ่มีนโยบายหรือมีวิธีการทำอย่างไรให้ชาวบ้านเนี่ย มีชีวิตที่เป็นอยู่ที่พอเพียงอะครับ
ครับ ตอนแรกกับพวกเราก็อยู่แบบสบายสบายครับพอดีทาง
อืม
พัฒนาชนบทหรือว่าพัฒนาชุมชนเขามาครับเขามาแนะนำพา
ครับ
ทุกๆอย่างที่มันจะดีในหมู่บ้านเขาเช่นอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม ครับ
เขามาแนะนำให้พวกเราทำก็เลยทำตามแกครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วในหมู่บ้านครับ
อ๋อโอ้นี่แสดงว่าเวลาไปดูงานเนี่ยหน่วยงานราชการพาเราไปดูงานเนี่ยไม่ใช่ว่าดูเสร็จแล้วถ่ายรูป1 2 3แชะแชะแล้วก็กลับ
ครับ
แต่ว่าเรานี่เก็บข้อมูลมา
ไม่ใช่ ครับนั่นแหละ
โอ้มาเผยแพร่กับชาวบ้านแสดงว่าบ้านผู้ใหญ่นี่ก็เป็นต้นแบบด้วยสิชาวบ้านถึงทำตามได้
ครับเก็บข้อมูลครับ ครับมาเผยแพร่ ครับ
ใช่ไหมครับ
มีครับบ้านผมตอนแรกก็ทำเฮ็ดตอนนี้ทำไม่ไหว
ทำไมฮะ
สู้แดดไม่ไหวร้อน
<laughs> เรายังสู้ไม่ได้เลยแล้วเฮ็ดมันจะอยู่ได้เนี่ย
ครับ อีกสักพักหนึ่งให้มัน ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
ก็ไปเกือบฝนนู่นนะ
จะลง ครับกับฝนจะลงได้
ครับ อ๋อครับก็แสดงว่าตอนเราขี่รถเข้ามาในหมู่บ้านก็จะมีเป็นกระถางที่เราปลูก
ครับ
ผักสวนครัวเป็นเหมือนผักสวนครัวเรากินได้อย่างบ้านผู้ช่วยเองเนี่ยอ่ะ
ครับ ครับครับ อ่า ครับผม
ผู้ช่วยผมเดินขับรถเข้ามานี่เห็นเลย
ครับ
มีชะอมอยู่หน้าบ้าน
ครับ
3-4 ต้นมีซาเดามีพริกมีกะเพรา
ครับอย่าง
นี่ใช่ไหมความพอเพียงของเรา
ครับครับอย่างไหนที่มันกินได้ก็
อืม เออ
ไม่ต้องซื้อ
เออ
ครับเพราะจะต้องทำมา เพราะ ที่ว่าอย่างไหนที่จะประหยัดได้เลยครับนั่นแหละ
คือเราไม่จำเป็นว่าโอ้ยมีตังค์เยอะก็ซื้อชะอมมาเป็นร้อยต้นยังมาปลูกกันไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ อ่า ไม่ใช่แล้วครับ
เราเอาว่าเอาวันนี้อยากกินไข่เจียวชะอมกระเด็ดมา
ครับ เด็ดได้ครับ
แล้วก็มันแตกยอดแตกอะไรไปกินกะเพรากระเด็ดกะเพรามาพัด
ครับ ครับ
นี่ใช่ไหมความพอเพียงของเรา
ครับครับนี่แหละความพอเพียง
ครับแบ่งปันกันกินไปกับไปพามา
เพราะถ้าเหลือนี่บ้านผู้ใหญ่สมมติบ้านผู้ใหญ่มีใบโหระพาเยอะ
ครับ
ครับ
ผู้ช่วยก็เอากะเพราไปแลกโหระพา
ได้ครับแบ่งได้ครับแบ่งได้กินนี่
แบ่งได้เลยขอกันได้เลยก็ได้ เออ
เวลาเนี่ยเป็นที่เป็นพักเป็นแรงกันนี่
ครับ เออ
เวลาเก็บไปแล้ว
ครับ
ขายไปบ้างนิดหน่อยที่นี่เหลือก็ เก็บใส่รถใส่ไปช่วยเขาเวลาเขามีงานทำบุญทำอะไรกันเนี่ย
โอ้งานบวชงานบุญงานวัดนี่
ครับครับ ครับ
อ้าวโอ้เรามีพัก
เป็นรถใสเลยครับ
เรามีบวบก็เอาบวบไปเรามี
ครับ ครับ
อะไรแตงเอาแตงไปช่วยกันคนละคนละหน่อยไม่ต้องประหยัดตังค์เลยใช่ไหม
ครับ นั่นเอง
ครับส่วนใหญ่
ผู้ใหญ่
ไม่ต้องซื้อ
ผมมากินกับผู้ช่วยครับเพราะว่าที่ผมมันแคบที่ไม่กว้างเหมือนนี่ครับ
อ๋อบ้านผู้ช่วยบ้านใหญ่
ครับ ผู้ช่วยที่กว้าง
ที่กว้างน้อย
เออ
ปลูกได้หลายอย่าง
โอ้ยบะบุยที่กว้างดีนี่
ครับ
อีตอนน้ำท่วมนี่ติดเกาะไหมบ้านเรา
เพาะเลยครับ
โอ้ออกไปไหนไม่ได้เลยครับ
เอาไปไหนไม่ได้
อ๋อเหรอ
ครับออกไปไหนไม่ได้
ออกไปไหนไม่ได้นี่น้ำท่วมบ้านเราหรือว่าน้ำท่วมรอบข้างหมู่บ้าน
รอบข้างครับ
หลอกทางหลอกทาง ต้องใช้เรือนะครับใช้เรือ
<laughs> ตัดขาดเลย
อ๋อใช้เรือมาเลย
ครับ
ครับเรือ
แม่เหมือนชาวเลเลยนะฮะ
<laughs>
ใส่เรือกระดักมองไปในตัวเลยเด็ดทีนี้
กินแต่มาม่า
เอาดีแล้ว
ไปหา
ตลอด
ยังมีกิน
ประหยัดหลายอยู่
ประหยัดหลายอยู่นะก็เดือนนั่นกับประหยัดตังค์ไปเยอะเลยนะ
ครับ
อ่ะมาผู้ช่วยพาไปดูได้ไหม เริ่มดูเลยตั้งแต่ไหนเอาอยากจะโชว์อะไรผม
ดูจิ้งหรีดก็ได้ครับการเรื่องจิ้งหรีด
อ้าว
เอาไปดูจิ้งหรีดก่อนเลยเนี่ยหรือจะไปดูพักก่อน
ครับ
ไปดูพักก่อนได้ครับ
อ่ะไปดูพักก่อนดีกว่า
พักตรงไหน
งั้นไปดูพักกันก่อนดีกว่าป่ะ ไอ้นี่อะไรนะครับนี่
ครับ
อันนี้น้ำเต้า
นี่น้ำเต้าครับ
น้ำเต่า
โอ
อันนี้
้
นี่แหละตัวดกแหละครับ
แหละแจกเป็นรักแจกหมู่บ้านกิน
น้ำเต้าอ่ะไอ้ฟักน้ำเต้านั่นบ่
นี่ลูกมันจะ นี่ลูกมันจะ
ครับครับที่
น้ำเต้าลูกกลมนะครับ
ไห น
ลูกกลมครับ
ลูกกลม
ลูกมันจะ
ลูกกลม
มีลูกหลงมาอยู่โอ้ย
จ้ะ
มีครับนี่
นี่
หนูเดี๋ยวหนูบนต้นไม้หนูอีก
ที่คนจีนนำไปหอยไว้หน้าบ้านนะครับน้ำเต้า
อ๋อ
นี่อันที่อันตานู่นหน่วยยาวหนูบนต้นไม้
ไหน
นู่นบนต้นไม้
เห็นไหม
บนต้นอ๋อมันขึ้นบนต้นไม้เลยบ่
นี่
จ้าจ้า
ครับครับครับขึ้นต้นไม้เลย
โอ้ละครับเดี๋ยวไปดู
ครับครับผมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนก็ได้
อุ้ยผู้ช่วยครับผู้ใหญ่ครับ นี่ ต้นนี้ประมาณ 2-3 พันได้ครับนี่ต้นนี้
โอ้
มะนาวครับคุณผู้ชม ลูกละ5 บาทเมื่อวานผมไปซื้อมา ไอ้นี่ ผู้ช่วยเก็บขายนี่ด้วย ทำไมมันรกขนาดไหนบอกมะนาวนี่มันอะไร
เป็นตลอดปีจ้ะ
มันหายาก
ครับ
แล้วทำไมบ้านผู้ช่วยมันรกแท้
มันอยู่ตรงอยู่อ่างน้ำอยู่ไร่ด้วยครับมันเย็นมันจะเย็นครับอยู่
เพาะปลูกเองจ้ะ พริกก็จะอยู่ใต้ต้นมะนาวก็จะดกเลยจ้ะ
โอ้เหรอนี่พริกอ๋อ
ครับคู่กัน
พริกใต้ต้นมะนาว
จ้ะ
มะนาวก็ดกปาดแกไปขายได้ลูก5 บาท
จ้ะ
อย่าไปเก็บอีตอนกองละ5 บาท ต้องเก็บดิ
เก็บตอนแพงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาที่โทษผมขอจัก 4-5 ลูกเด้อ
ได้
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นโอ้ยถ้าภาษาบ้านเราเป็นตาสะออนเนาะ
ครับ
ดูพริกนี่
โฟกัสไม่ออกอีกนิดนึงมือให้บังกูหน่อย
นี่สักหน่อยนี่ลูกโดดนี่นะบ้า ก้อยเนื้อลูกโดดมะนาวบีบเฮ้ยคุณผู้ชมครับไม่อยากจะพูดนี่แหละครับชาวบ้านก็ทำกันนี่ฮะปลอดสารพิษด้วย
ครับ
นะครับอยากกินกระเบเก็บมานี่
หลุดโฟกัสนิดนึง
ไปดูกันต่อดีกว่า
มีลูกไหมมีลูกไหม
นี่ครับคุณนัก
ครับ
เกษตรครับ
ครับ
ที่บ้านผมมี ชะอม มี
ขี้เล็กป่ะ
ขี้เหล็ก นี่มีสะเดานี่สะเดาก็เป็นสะเดา ผมว่าสะเดาจืดแล้วก็นาเกษตรลองดูสิครับ
สะเดาเขามีแต่ขมเลยครับท่านผู้ช่วย
อ๋อสะเดาบ้านผมนั่นมันก็เชิงจืด
สะเดาหวาน หวานปนจืด
มันจืดจังไหน
นั่นมันจืดมันไม่ค่อยขมนี่แล้วครับ
จะให้ผมกินได้จริงเนี่ย
อ้าวลองดูครับลองดูเดี๋ยวว่า
เอาปาติโท คุณผู้ชมครับ ท้าแบบนี้ผมจะไม่ลองกินได้ยังไงเขาบอกสะเดาที่นี่จืด
อย่าไปเคี่ยว
นั่น โอ้ยเขาต้องลวกก่อน
แล้วไม่บอกผมละครับแล้วก็มาให้ผมกินสดๆ โอ้ยขม
เนี่ย
แล้วก็มาหลอกผมเนาะ เว้ย ไอ้นี่อะไรแก้วมังกรมาครับเนี่ย
ครับแก้วมังกร ผมก็ รู้ก็ไว้เผื่อมันเป็นลูกเป็นไรก็ได้กินไปไม่ต้องซื้อเขา
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่
ครับ
ไอ้นี่ก็ตัดปัก
ครับ
คืนนี้ใช่ไหมครับ
คืนแต่ว่าตอนนี้มันร้อนโพดมันทำไม่ไหวครับ
แต่ตอนนี้ผมขมมากเลยครับ
เอาหน้ามาให้ ท่าน
เอาหน้ามันหน่อย
เกษตรนะครับ
นี่ฮะคือคุณผู้ชมครับสนุกสนานจะตายครับความสุขของเราครับผู้ช่วยผู้ใหญ่ครับอยากกินสะเดาน้ำปลาหวานหรือ น้ำพริกปลาทูเนี่ยก็มาเด็ดเด็ดลวกๆก็กินได้เลย
ได้ครับ
นี่แค่หน้าบ้าน
ครับ
ไอ้สันี่ร่องรอยของการเด็ด
ครับครับครับ
ไปทำมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับทำแล้วเรียบร้อย
แค่นี้เราก็พออยู่พอกินละ
ทอดกระไข่โอ้ครับ
เอาถามว่าถ้าเกิดคนในเมืองเนี่ยอยาก
ไม่ต้องมา
สวนนึงก็มีไว้กิน
กินไอ้ สะเดา ไอ้อะไรนะ
จะอมครับ
ไม่ต้องขาย
ไข่เจียวชะอมก็ต้องไปซื้อ
ไปซื้อเลยครับ
กำหนึ่ง5 บาท 10 บาท
ครับ
แล้วก็ทิ้ง
ครับ
ศูนย์เพราะบางครั้งเราใช้แค่ไม่กี่บาทเพราะเด็ดไปนิดเดียวก็เนี่ยไอเราไม่ต้องเอาไปจ่าย5 บาทแล้วก็มาเด็ดนิดเด็ดหน่อย
ครับ
เบ็ดจะพอกินครับ
พอได้กิน
พอครับ
พอกิน
ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ๊เห็นว่า ตรงนี้ยังไม่พอยังมีอีกไหมครับ
ครับมีนี่ครับนู่นที่นู่นครับ
อยู่ตรงไหนอีกครับ อยู่ที่นู่นตรงไหนที่ไหนนะทำ
มา ผมพาไปดู
ไป งั้นก็ไปดูเลยครับอยู่ที่นู่นครับ โอ้ยผู้ใหญ่ครับผู้ช่วยครับ
ครับ
แม่นี่บอกไอ้ น้ำเต้าอะไรที่พาผมมาดูเนี่ยนะครับ
น้ำเต้าหน่วยยาวครับ
โอ้ทำไมมันขึ้นไปตามต้นไม้อย่างนี้เลยบ่
โอ้มันชอบขึ้นอย่างนี้นะครับ
เหรอครับ
ครับ
โอ้
แล้วดกด้วยนะนั่นน่ะ
อันนี้ทำไมมันให้อะไรเขาเรียกว่าให้หน่วยให้ลูกมันตลอดทั้งปีเลยครับนี่
ครับครับตลอดเลยถ้าที่มันครับที่เดียวเลยมันตลอดไปเลย
ปลูกทีเดียวเลยบ่ ว่าลูกเดียวแกงไก่เลยไก่เป็นตัวเลยเหรอนี่
โอ้แข็งไม่หมดแล้วครับ
มันไม่ตายง่ายๆด้วยครับ
เนี่ย
ครับไม่ตายแล้ว
ไม่ตายง่ายปีหลังไม่ต้องปลูก
เนาะ
ครับ
แล้วมันก็ไหลไต่ไปเรื่อยเลยบ่ครับ
ครับถ้าหากว่าลากถึงดินน่ะ
ครับ
ถึงว่าตรงนั้นขาดมันจะไปเรื่อยเลยครับ
ขอให้แค่รากมันอยู่กับดิน
ครับขอให้ลากอยู่กับดินแล้วมันก็ออกไปเรื่อยเลย
โอ
บางที
้
หลุมเดียวอ่ะบางทีตัวเดียวที่มันออกหมดเต็มสวนไปเลยเป็นงานเลยนะครับ
ครับ
แบบเมื่อปีที่แล้วเป็นงานเลยแบบนี้
โอ้จัดงานทีนึงนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อเลยนะเนี่ยประหยัดไปเยอะเลยครับนี่
ครับ โอ้
ครับ แล้วนี่ไอ้ต้นอะไรครับต้นซักป่ะครับเนี่ย
ต้นซักครับมูนี่ต้นซัก
เขาเรียกว่าต้นมรดกกันนี่ พอมันโตมาเนี่ยมรดกสร้างบ้าน
ใช่ใช่
เงินนี่แหละสร้างบ้านเนี่ยแล้วคนมีตังขนาดไหนก็จะไม่มีปัญญาได้บ้านไม้เนี่ย
ครับ
นี่มรดกครับนี่อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ในช่วงแรกของเรานะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูว่าท่านผู้ช่วยเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็มีนโยบายที่จะพยายามทำความพอเพียงให้กับคนในชาวบ้านโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็เป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
แล้วโดยเฉพาะผู้ช่วยเนี่ยทำเป็นรูปธรรมมากๆบอกมีชะอมเมีย2ต้นก็พอแล้วมีสะเดามีอะไรเนี่ยพอเราไม่ต้องมีเยอะอย่างนี้ปลูกทีเดียว
ครับทีเดียวครับ
ไอ้บวบเนี่ยไปเรื่อยเลยน้ำเต้าไปเรื่อยเลยแต่ว่า
ครับ ไปเรื่อยเลยครับ ครับ เรื่อย
อ่ะมันก็ต้องมีไก่มีเป็ดมีปลาด้วยไหมครับ
ครับม
ครับมีคีรับ
ครับ
มีเหรอครับ
มี
ผมลืมถาม
ครับมี นะครับ
ถ้าเราจะทำน้ำพริกนี่เราปลูกพริกไว้ด้วยไหมครับ
มีปลูกไว้ครับปลูกไว้
อ๋อ
พริก
มีพริกด้วยงามป่ะ
มีครับมันต้องครบสูตรด้วยครับ
โอ้โหครบสูตรเลยเอามีสวนมีพริกด้วยนะจากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ครับครับครับ ครับ
โอ้โหต้นพริกเพียงแต่ว่ามันร้อนพริกมันเลยเฉาหน่อยคนยังสู้ไม่ไหวเลยต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้นะ
ครับ เพราะว่า
ครับ
เป็นนี่มันร้อนมาก
เดือนเมษาเนาะครับเนาะ
มันร้อน
เดือนเมษามันร้อนมากๆเลย
เดือนเมษา เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวพักร้อนกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปวิทน้ำจับปลากันดีกว่า <laughs> อ่ะพักกันก่อนครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
หัวไหล่ หัวไหล่ ไหล่หัวไหล่ หัวไหล่ หัวหัวไหล่ หัวไหล่ หัวไหล่ หัวไหล่
หมั่นฝึกสมองและเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อช่วยหล่อลื่นข้อต่อสักวันละ30 นาทีอายุจะยืนขึ้นด้วยนะครับผม
ใกล้ชิดถึงบ้านช่วยให้ทุกคนดูแลตัวเองได้ แนวคิดใหม่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ข้าวผัดแห้งๆจานหนึ่งทำให้พวกเราอิ่มใจไปตลอดชีวิต บ่ายวันนั้น หลังกลับจากภารกิจพวกเรายังไม่ได้กินข้าว ไปถึงโรงครัว มีเหลือแต่ข้าวผัดติดก้นกระบะก็ตักมากินกัน แต่มีจานหนึ่งตักวางไว้ มีคนจะไปหยิบ เสียงบอกว่าของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้มาตัก เสียงนั้น สะท้อนเข้าไปในหัวใจ ทรงเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดิน จะรับสั่งให้ทำถวายใหม่ เท่าไหร่ก็ได้
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้คุณค่าของทุกสิ่ง แค่ข้าวผัดหนึ่งจานก็ต้องใช้ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน กระทรวงพลังงาน
อย่ายอมนะอย่ายอมไป เห็นแล้วความดันมันจะขึ้น
ความดันสูงต้องเลี่ยงเรื่องเครียดๆนะครับ งดเหล้าเป็นโรคเรื้อรังหมั่นเช็คคุมได้ครับ
ใกล้ชิดถึงบ้านช่วยให้ทุกคนดูแลตัวเองได้ แนวคิดใหม่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ลุงเชิดเชิญครับ
ขอหมอดูแผลหน่อยนะคะ แผลดีขึ้นแล้วนี่
ก็ฝีมือคุณหมอแล้วครับ
เป็นเบาหวานเนี่ยต้องคุมน้ำตาลนะคะ
คุณหมอบอกอะไรผม เชื่อหมด
แล้วนี่แหละครับ ไอศครีมกะทิครับหมอ
ไหนว่าคุมน้ำตาลแล้วไงคะ
ของหลานมันครับ คุณหมอคนสวย
กลัวรสแล้วปากไม่หวานเหรอคะ
ระบบตรวจรักษาผ่านอินเทอร์เน็ต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยกระดับการดูแลรักษาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดี
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สนับสนุนรายการโดย เอกตะวันมอเตอร์เซล จัดไฟแนนซ์ที่ดิน รถยนต์ 6 ล้อ 18 ล้อ โทร 044 268 123-4
ช่วยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี่อย่าบอกนะว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลา
อ๋อบ่อผมแบบว่า ซื้อมาปล่อยมั่งแล้วก็ได้ปลาในหน้ามาก็มาปล่อยนี่ครับ หลายนะปลานี่นะ
แค่นี้เนี่ยนะมีปลาหลาย
ครับครับ เอาท่านหัวหน้าเกษตรลองดูครับเนี่ยนายเกษตร
ครับครับ
ดูปลานั่นน่ะ
ไอ้ที่มันปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเนี่ยคือปลาหมดเลยป่ะครับเนี่ย
หมดเลยนะ ถามผู้ใหญ่ได้เลยหนุ่น
เรา เรื่องอย่างมันปล่อยไปธรรมชาติแบบนี้เลยมันก็เป็นปลาธรรมชาติเลย
ครับ
โอ้แล้วทำไม
ไหนกินอะไรเข้ามาเนี่ยครับ
หน้ามันน้อยอยู่นะนี่
ก็ลึกเหมือนกันนะครับลงไปในนั่นลึกนะ
อยากลงดูจังเลยไปรอดรอดเดี๋ยวลงตู้ <laughs> อ่ะในน้ำมีปลาบนน้ำก็มีผักบุ้งผักบุ้งไปทำอะไรครับ
ผักบุ้งนี่ก็ไปพัดกินก็ได้แล้วก็ไปผมเก็บไปเลี้ยงจิ้งหรีดครับ
ฮะ
เลี้ยงจิ้งหรีด
เอาผักบุ้งให้จิ้งหรีดกิน
ครับ
ครับ
อย่าบอกนะว่าผู้ใหญ่เลี้ยงจิ้งหรีดด้วย ผู้ช่วยเลี้ยงจิ้งหรีดด้วย
ครับครับเลี้ยงครับ
เลี้ยงด้วย
เลี้ยงครับ
โอ้โห เราดูจิ้งหรีดมาก็ตั้งเยอะแล้ว วันนี้จะขอดูจิ้งหรีดผู้ช่วยสักหน่อย
ได้เลยครับ
ว่าฟาร์มโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดผู้ช่วยจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่า มื้อนี้ผมจะได้กินปลาบ่
โอ้ตอนนี้มันก็ถึงยังว่าแล้วเนาะแต่ที่กินก็ลงหาได้เด้นี่
ให้ผมลงไปจับเองเลยบ่
ครับ
ผมต้องจับเองถ้าจะกินจับเอง
ครับนั่นแหละมันเรียกอร่อย
เดี๋ยวถ่ายเซตก่อนเดี๋ยวสิมาจับ
ครับ
<laughs> มาจับตอนนี้ไม่ได้ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ไงครับอยากกินปลาปลาก็มีแล้วขอบอกว่าผักบุ้งลักษณะอย่างนี้กินกับส้มตำอร่อยสุดยอด
ครับ
นะ ไปดูจิ้งหรีดดูเป็ดดูไก่กันดีกว่าเป็ดก็กินไหมนี่
กิน
กินหมด
เป็ดไก่กินหมดเลย
ครับกินได้เลย
ไปงั้นไปดูต่อเนาะไปครับผมพานำผมไปเลยครับ
ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับ ดูปลาเสร็จแล้วก็มาดูเป็ดต่อครับนี่เป็ด โอ้ยเลี้ยงไม่กี่ตัวเองครับผู้ใหญ่ผู้ช่วย
ครับ
ครับ
พอได้กินไข่ไหมครับนี่
ก็ได้กินแล้วครับ
วันนี้เป็ดไข่บ่
ครับเป็ดไข่
เลี้ยงเอาไข่เนี่ย
เลี้ยงเอาไข่
โอ้เป็ดนี่มันกินอะไรก็ได้ใช่ไหม
กินได้ครับ
กินเข่าที่เราเหลือเนี่ยโรย
ได้เลย
เลี้ยงง่ายสบายๆเลย
เลี้ยงง่ายหอยเชอรี่นี่ก็ดีกินได้
หนูเอาหอยเชอรี่ในบ่อเนี่ยเอาผักบุ้งในบ่อนี่นะมาให้กิน
ในบ่อนี่ ครับ เนี่ยซับให้กินได้
วันหนึ่งไข่หลายฟองอยู่ป่ะครับ
วันหนึ่งก็ เก็บทุกตัวเลยครับนี่
โอ้ก็วันละ10 กว่าฟองเลยนี่นะ
10กว่าไข่ครับ
ป๊าด นี่ไงเป็นไงคุณผู้ชมครับไข่ก็ไม่ต้องซื้อ
นี่ก็ยังได้ขายบ้าง
โอ้เหรอ
ครับเหลือกินก็ได้ขาย
กินไม่ทันหรอกครับ
กินไม่ทัน
ที่ไม่ทานหรอกนอนเราก็ขายไป
ครับ
ตัวเรื่องครับ
ครับขาย
5 บาท10 บาทก็ยังน้อยก็ได้เงินมาใช่ไหมครับเพื่อนบ้านเราเอาวันนี้แกมีไข่เป็ดไหมอ่ะก็ซื้อไป 3 ฟอง
ครับได้ มี
10 ฟองก็ว่าไป
ซื้อ ครับ
นี่เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เพิ่มรายได้ให้กับเราแล้วก็ลดรายจ่ายด้วยนะฮะ
ครับครับ
มีแล้วมีไก่ด้วย
มีไก่ก็มีไก่บ้านครับไก่บ้าน
ไก่อะไรไก่บ้านไก่พันธุ์ไก่เนื้อ ไก่บ้านว้ายเขาบอกไก่บ้านนี่หนังอร่อยเลยนะครับนี่
ครับ ไก่บ้าน <laughs>
อ่ะไปดูไก่บ้านกันต่อเนาะ
ครับเรียนครับ
ไปเป็ดเข้าเป็ดไป
เป็ดไปเข้าเป็ดไป โอ้ยตกใจแล้ว <laughs> นี่ไก่บ้านนะครับนี่ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่บ้านนี่ก็กินลำกินเม็ดเข่าของเราอย่างนี้แหละ
ครับครับ
เราเลี้ยงหลายไหมครับนี่
ก็หลายอยู่ครับ
หลายครับวันนี้มันร้อนนะครับมันไม่ออกจากป่าเลย
มันขึ้นหนีผมไปยังไงล่ะ
มันเสียงดังเลยครับ <laughs> เสียงดัง
เอาเสียงดังนี่เอารบกวนไก่ได้กินเข่าอะไรเลย
ครับ
อ่ะ ผู้ช่วยครับ
ครับ
เรามีไก่บ้านแล้วเป็นไก่บ้านไก่บ้านบ้านเราทั่วไปนี่เห็นบอกเลี้ยงจิ้งหรีดด้วย
ครับ ครับเลี้ยงครับ
มีจิ้งหรีดนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่การสร้างรายได้ให้กับเรา
ครับอันนี้ได้
รายได้ที่มาจากจิ้งหรีดเนี่ยของผู้ช่วยเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับ ที่ได้จากจิ้งหรีดนี่
ก็
ขายตัวขายไข่
รายได้ก็ขายตัวขายไข่ ครับ
ขายตัวได้ราคาดีไหมครับ
ขายตัวก็ตัวละกิโลละ90 บาทครับ
โอ้แล้วไข่ล่ะขัน
ไข่ขันนึงมันก็80 บาท
80 บาท
ครับผม
ป๊าดก็45 วันก็ได้เงินทีนึงนั่นนี่ใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
อันนี้45 วันได้ที45 วันได้ทีหนึ่งก็ได้หลายเลยนะครับเนี่ย
ได้หลาย
ขายนี่เขามาซื้อกับบ้านหรือว่าส่ง
ก็บางคนเขาก็มาซื้อกับบ้านบางนี่ก็
ยังไง
เอาไปขายข้างนอกในหมู่บ้านนี่แหละครับ
เขามาสั่งไว้
ก็มาสั่งแล้วก็เอาไปให้เขา
อ๋อ ครับครับ
แบบนี้
ทีนี้ เมื่อตอนรายการบอกว่าเราไปดูงาน
ครับ
จากที่อื่นกลับมาแล้วเราไม่ได้ดูทิ้งเราดูแล้วเรามาเผยแพร่กับคนในชาวบ้าน
ครับครับ ครับ
เราไปดูแล้วเอาอะไรครับที่ทำกันอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้นะ
ครับ
ก็ทำ เศรษฐกิจพอเพียงนี่แหล้วครับ
เราเห็นบอกอะไร
ที่ตาม
ฉีดยา
นะมีไปดูชะอม
ที่ไปดูครับเชโอมก็มี
ครับ น้ำส้มควันไม้นี่ก็กำลังทำอยู่เนี่ย
โอ้นี่ก็มีน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ
ครับครับที่อันทำ
ครับ
เราเห็นบอกว่า พอเรามาดูเรามาเผยแพร่กับคนในชุมชนเขาก็
ครับครับครับใช่
ทำตามเราโอ้อย่างชะอมนี่เป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมครับนี่
ทำตามครับ แล้วมันเนี่ยครับ ครับครับอันนี้เขาแนะนำแล้วก็ผมที่ท่านนายอำเภอนายนิรันดร์พาไปดู
อ๋อตอนที่ยุคนายอำเภอนะว่าที่ร้อยตรีนิรันดร์ดุจานุทัศน์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับแล้วก็ณัฐพรพุทธกลางนี่ที่ท่านพาไป
ครับ
ที่พาไปดูก็นำชาแล้วก็ผมก็พอมาแล้วผมก็ดูว่าใช่ได้ก็เลยผมก็พาน้องในหมู่บ้านนี่แหละครับไปดูวิธีไปดูแล้วเขาก็มาทำจริงๆครับอันนี้
ครับ ครับ แล้วก็เป็นไร่ชะอมเป็น
ครับครับไปไล่ชะอม
สวนชะอมที่
ครับ
ตัดชะอมขายอยู่เนี่ย
ครับครับครับได้
โอ้ได้รายได้อย่างดีเลยนะนี่นะโอ้โห
ก็ดีเขาตัดวันเว้นวันเลยครับ
ครับ
ครับได้เลยก็นี่
โอ้โหตัดปุ๊บแตกเนาะตัดเช้าแตกเย็นอะไรเงี้ยโอ้ยได้รายได้เงี้ยได้ข่าวว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเข้มแข็ง
ของเขา ครับมัน ครับ
To be number one ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ To be number one
เกี่ยวกับเรื่อง อะไรครับ To be number one ตอนนี้ไปอยู่ระดับไหนแล้วครับ
ระดับประเทศแล้วครับเข้าสู่ระดับเงินแล้วตอนนี้
ระดับ
ผมเป็นระดับเป็นเข้าสู่ระดับประเทศระดับเงินแล้ว
ตอนนี้ระดับเงิน ครับ
ก็เงินแล้วก็ทองก็เพชร
โอ้โหสาขาอะไรครับ
ตายายาเสพติดครับ
สิ่งยาเสพติด
หมู่บ้านเราปลอดยาเสพติดเลยนี่
ครับ
ครับ
หมู่บ้านอื่นดูเป็นแบบอย่างนะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้าน To be number one ที่ปลอดยาเสพติดหมู่บ้านข้างเคียงนั้นก็จำไว้ด้วยนะครับ แสดงว่าตกเย็นมานี่วัยรุ่นบ้านเราไม่เกาะกลุ่มกันกินเหล้าไม่เกาะกลุ่มมั่วยามั่วสุมยาเลย
เล่น แต่กีฬาครับ
แต่ก่อนนั่นมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่มี
นั่นแสดงว่าผู้ใหญ่บ้านเราผมขอทายเลยผู้ใหญ่บ้านเราได้ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองแน่เลย
แน่ได้ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับโอ้
ป้า ดโอ
เก่งเก่ง
้ยโอ้ยจับมือกับผู้ใหญ่บ้านแหนบทองเลยครับ
ปี53ครับ
โอ้โห
ปี53
นี่ไงเราทำมาดีขนาดนี้
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องได้รับรางวัล
ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนแล้วคุณผู้ชมก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เราถ่ายกันตรงนี้ดีกว่า <laughs> เอาตรงนี้ดีกว่า
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว